ตั้มก็จะไม่ทิ้งสาวิตรี ไม่ทิ้งสาวิตรีก็จะไม่ทิ้งตั้มเหมือนกัน ดิฉันพูดเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันกับคนสองคนนี้เหมือนเหมือนกัน เป็นห่วงเป็นใยเห็นเขาเป็นคนใกล้รักและให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะไม่ทิ้งใคร คุณสลิล่ามัน <coughs> มันไม่ได้เป็นการทำชั่วไม่ชั่วหรอก มันเราเราเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเทคนิค ดิฉันยอมรับนะว่ามันเป็นเทคนิค เพราะว่าอ้าวอย่างตอนที่ดิฉันพูดถึงเรื่องเอ่อล่าสุดคดีคุณเสือเนี่ยที่ไปแล้วก็มีการไปเจอกับเอ่อเจ้าหนี้ของอนามัยแล้วดิฉันก็พยายามที่จะคือชี้ให้ดูว่าเอ๊ะเขามีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นเทคนิคแบบหนึ่งค่ะเหมือนกับเราทำการศึกม้าไม้เมืองทรอยอันนั้นดิฉันเข้าใจนะดิฉันไม่ได้มองว่าอะไรอะไรยังไงเพียงแต่ดิฉันอยากจะบอกคนเหล่านี้ว่าคุณใช้เทคนิคนี้กับดิฉันไม่ได้ผลหรอกค่ะจริงอยู่ดิฉันได้เงินจากการทำ YouTube มีคนดูมากมียอดซับมากดิฉันก็ได้เงินมากมีน้อยลงก็ได้เงินน้อยลงแต่อย่างที่บอกเงินเป็นผลพลอยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่เพื่อนลูกหลานหาไม่ได้ค่ะหาไม่ได้และยิ่งโดยเฉพาะในสิ่งที่ตั้มพูดวันนี้กับสายหยุดพูดวันนี้ไม่มีต่างกันเลยนี่บอกเลยพูดกี่คำกี่คำไม่มีต่างกันเลยอย่างเรื่องบิ๊กโจ๊กความฝันบิ๊กโจ๊กเมื่อวานดิฉันรู้มาก่อนดิฉันนั่งรอก่อนเพราะรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ใช่สาวิตรีสบายสบายอยู่แล้วเขาก็จะบอกว่าผมขอบคุณป้าอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะเคยพูดมาหลายครั้งแล้วคือถ้าเขามีปัญหาดิฉันก็ไปถ้าเขาอยู่อยู่สบายดีเราจะไปตุ๊ตี้ตุ๊ตี้ไปอวดอุ้ยกูเป็นป้าไอ้ตั้มกูเป็นป้าทีรักจะไปอวดทำหอกหักสักกระเบืออะไรทำมาหาแดกอยู่ตรงเนี้ยสบายดีกว่าแต่เมื่อไหร่เขาทุกข์เมื่อไหร่เขามีปัญหาช่วยได้ไม่ได้แล้วก็ไปถามมีอะไรไหมเต็มที่นะนี่ก็ไปแอลทนายหนวดมาทนายหนวดถ้าทนายมีอะไรบอกนะคะป้าเต็มที่อุ้ย <laughs> ได้โอกาส <laughs> กระชุ่มกระชวยทันทีค่ะ